สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับพี่ลบนะครับผมพี่ลบ พี่ลบอะไรวะ พี่ลบ Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาต่อหลังคานะครับซึ่งมันสั้นจุ๊จูอย่างนี้นะครับผม
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
การต่อนะครับตอนนี้พี่ลบนะครับได้ยิงแผ่นครอบข้างออกไปแล้วใช่ไหมพี่ลบ
ยิงออกไปแล้วครับ
นี่ครับก็จะทำการเอาเหล็กหน้าสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหล็กหน้าสามซึ่งเป็นเหล็กกล่องนะครับผมนี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็จะ เอามาต่อ ใช้2 คูณ 1ด้วยไหมพี่ลบ
ใช้2 คูณ 1ด้วยครับ
เอาเหล็กหน้าสามนะครับมาต่อยื่นออกมาทางนี้นะครับซึ่งจะไม่ให้เลยรั้วนะครับจะไม่ให้เลยรั้วนะครับจะเอามาพอดีพอดีกับข้างรั้วนี่เลยนะครับ
เป็นตัวแปรครับ
ส่วนตัวบนนะครับก็จะใช้2 คูณ 1นะครับ ซึ่ง2 คูณ 1นะครับก็จะเป็นเหล็ก เล็กๆอยู่ด้านบนนะครับก็ต่อออกมานะครับเพื่อที่จะวางแผ่นนะครับตรงนี้นะครับมีความกว้างประมาณเท่าไหร่พี่ลบ
9 เมตรครับ
ไม่ใช่กว้าง
เมตร 50
นะครับผมกว้างประมาณเมตรครึ่งนะครับเมตร 50ก็ไม่เราจะไม่ใส่เสา ใช่ไหมพี่ลบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครับผมก็จะใส่จะทำแต่ข้างบนนะครับแล้วก็จะทำให้พอดีกับข้างรั้วนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันละกันนะครับโดยช่างพี่ลบ Channel นะครับผม
ครับ
จะทำการขึ้นหลังคาใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับผมก็อันนี้ตรงนี้นะครับประมาณ ใช้แผ่นประมาณ2แผ่นนะครับความยาวประมาณกี่เมตรพี่ลบ
9 เมตร 40ครับ
9 เมตร 40นะครับผมลงตัวเลยนะครับเท่ากับหลังเก่านี่นะครับ นี่นะครับผม ลักษณะงานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ลบนะครับก็ทำการขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปนะครับพี่กดก็จะตั้งเหล็กลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเห็นแนวสุดของกำแพงนะครับผมนี่ครับเพื่อที่จะไปติดตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับตัวบ้านนะตัวหลังเป็นหลักนะครับก็เป็นหน้าสี่ แต่พี่ลบทำการใส่หน้าสามเข้าไปนะครับแทนหน้าสี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับดูต้นนี้ดูตัวแรกนะครับนี่ครับหน้าสี่นะครับแต่พี่ลบใส่หน้าสามเข้าไปนะครับเพื่อที่ จะใส่2 คูณ 1ใช่ไหมพี่ลบ
ใช่ครับ
นี่นะครับสำหรับการต่อโครงหลังคาออกมานะครับ ออกมาจากตัวบ้านนะครับ ก็มันสั้นไปนะครับ ก็จะต่อมาถึง นี่เลย ริมรั้วนะครับ จากข้างบนจากข้างล่างนี่ พอดีกันหรือเปล่าพี่ลบ
1.50 เมตรครับ
1.50 เมตรนี่แตะกับรั้วกำแพงขึ้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นไปถึงชายนี่เลยนะ
ครับ
ก็นี่นะครับ จากรั้วนะครับ จากรั้วนี่นะครับ ขึ้นไปถึงชายนี่นะครับ ก็อนาคตนะครับ ก็เราจะ ตั้งเสาจากที่ของเรานะครับ เวลาทำนะครับทำในรั้วของเรานะครับ ตั้งเสาขึ้นไปนะครับ ก็จะไปจบตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแปะ แผ่นเมทัลชีตหรือว่าจะใส่เป็นอะไรนะพี่ลบ ใส่เป็นระแนงได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นะครับผมก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็วิธีการต่อหลังคาออกมานะครับ มันก็จบเรียบร้อย รอแผ่นใช่ไหมพี่ลบ
ล้อแผ่นครับ
นี่ครับรอแผ่นนะครับผมนี่ครับ ก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย ประมาณเมตร 50เนาะพี่ลบเนาะ
1.50 เมตรครับ
นี่ครับ สวยงามนะครับ ก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับ คลิปหลังคาโดยที่ไม่ต้องตั้งเสานะครับผม ไม่มีค้ำยันด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่ลบในช่อง
พี่ลบ Channel ครับ
พี่ลบ Channel นะครับผมก็พี่ลบนะครับก็มีงาน ก่อสร้าง อยู่ในช่องมาให้เราดูเยอะแยะนะครับผมก็ไปตามดูช่องพี่ลบด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีพี่กด NNK Channel นะครับก็ตอนนี้ไม่อยู่นะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ลงไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่กดในช่อง NNK Channel ด้วยนะครับผมก็นี่ครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.